<laughs> อะ อะ นี่ครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับนะสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับนะนะกับบรรยากาศวันหยุดนะครับนะนะวันนี้มากับน้องเอาสวัสดีพี่น้องเด้อ
สวัสดีครับน้องพี่จ่าครับผม
<laughs> นะวันนี้ก็จัดให้ตามคำขอครับพี่น้องนะครับนะฉลองหาหมื่น subscribe นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็หาหมื่นที่หาหมื่นสี่แล้วล่ะครับผมนะที่หาหมื่นสี่แล้วนะตามสัญญาครับพี่น้อง เห็นว่าในอีหยังเขียวๆนี่ <laughs> เอ้ยจ้าจัดมาแล้วสดๆนะยังไม่ได้แกะครับผมมา
หนึ่งซ่อน
อ่าซ้อนหนึงจัดไปครับพี่น้อง นี่ นะ มาตายกูบัดเดียว <laughs> มา มันเป็นมันสิ มันก็ซ้ำช็อกโกแลตแหละพี่น้อง นะ มันก็ซ้ำช็อกโกแลตเลยเนี่ยนี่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 เราต้องอย่างมากมายฮะ จัดไปหนึ่งช้อน นี่ช้อนผมเตรียมเรียบร้อยแล้วครับผม นี่นะ จัดเตรียมเรียบร้อยแล้ว นะ ไม่ต้องอย่างมากมายดอกนะครับ
เจาะกันเจาะ
ซ่อนซ้าครับพี่น้องนะบอกซ่อนโต๊ะดอก <laughs> นะ นี่ครับผม อ่ะพอละสำเนียงพี่น้องนะถือว่าเพียงพอต่อการทดลองเที่ยวที่สองของพี่จ่า นะ
เต็มช้อน
มันคือเหม็นเขียวที่พี่น้อง <laughs> โอ้ตาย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 เอาหน้ามาดู
เต็มช้อนครับพี่น้อง
นี่ครับผมนะพี่จ่าเฮ็ดตามสัญญาแล้วนะครับผม นะเฮ็ดตามสัญญาแล้วนะเดี๋ยวพี่จ่าขอแตะก่อน <laughs> แตะก่อนเด้อ มา
น้ำพร้อมครับน้ำพร้อม
จัดไปหนึ่งช้อนครับเพียวๆวาซาบิครับพี่น้องนะ ขออนุญาตเป็นช้อนซานะนะเพราะว่าตอนตอนผมบอกผมก็ไม่ได้บอกว่าเป็นช้อนโต๊ะหรือช้อนซานะพี่น้องนะเพราะฉะนั้นแล้วมันก็เป็นสิทธิ์ของผมที่จะนะเฮ็ดตามสัญญา เป็นช้อนโต๊ะเอ้ยเป็นช้อนชาครับผมช้อนโต๊ะคือสียังไม่ได้เท่าดอกนะครับเอาไหม ผมจะคิดว่าเป็นช็อกโกแลตกันแล้วกัน นะเดี๋ยวผมจะว่ากินน้ำเถอะนะครับนะเดี๋ยวผมจะว่ากินน้ำเถอะมันจะเป็นยังไงมันจะขึ้นดังคักว่าพี่น้องนะจัดไปครับผม นะเอาชัดๆเลยนะพี่จ่าจะบ่ตัดต่อนะครับ โอ้ ฮู้ อู้น้ำตาแตกพี่น้อง ก็เป็นกินที่วะ ป้าถั่ว
เป็นไงครับพี่จ่า
ป้าถั่ว เจ้าสองครับพี่น้องที่ผมกินนะ ป้าน้ำตาแตกเลยไหม มาผ่านไปแล้ว นะนี่ ฟังเสียงครับนะฟังเสียง
กรอบๆครับกรอบ
นะ ฟังเสียงเลย กรอบบ่กรอบนะครับถามใจเธอดูครับพี่น้องนะ จัดไป มา ต้องอย่างมากมาย ถือว่าผมเฮ็ดตามคำสัญญาแล้วนะครับนะวาซาบิหนึ่งช้อนครับผม นะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้บอกหรอกว่าเป็นช้อนโต๊ะหรือช้อนอัน
ๆดาดเปียงดาดเปียง
ว่าเป็นช้อนโต๊ะหรือช้อนช้านะครับนอกจากไปย้อนเมืองคลิปได้นะครับเนาะทำตามคำสัญญาครับพี่น้อง นะวาซาบิเพียวๆว่าต้องมีอย่างมาผสม เอาไว้นี่ก็แล้วกันเนาะ บรุ่นบ่วะ อ่ะลุยเลย สำหรับพี่น้องนะครับหน้าที่แนะนำให้พี่จ่าไปซื้อโต๊ะซื้ออย่างนะพี่จ่ามีโต๊ะอยู่ครับนะมีโต๊ะอยู่แต่ว่า มันเข้าคอนเซ็ปต์พี่จ่าคือบ่ต้องเอียงมากมายครับพี่น้องนะครับบ่ต้องเอียงมากมายมานำเลยครับผม เอาลุยเดี๋ยวเอานี่ให้น้องชายจับไว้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 ดีแล้วเดี๋ยวพี่จ่าจะบี ขาให้น้องชายครับผม โอ้ วัดโทมีดบ่ได้เอามา เอาเอากินแบบนี้รถเฮาบัดนี้เอา เอา เอาคนละขากับน้องกันถือไว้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 
โอ้น้ำจิ้ม
คนละขาครับผมอาจจะเปื้อนนะครับมื้อนี้ นะ เมนูมื้อนี้อาจจะเปื้อนนะครับกับบ่เป็นหยังครับผม นะ มันสามารถล้างได้ครับนะบ่ต้องไปซีเรียสมัน มา จุ่มเข้าไป มา อืม หอมเครื่องเทศ เหนื่อยแซ่บนะ อืม ลูกน้องนั่งถายุ่งหลังพี่น้อง เดี๋ยวกองนี่ให้มัน เดี๋ยวขออนุญาตเอากองไว้ข้างหลังให้มัน นะครับนะไว้ให้ลูกน้อง แหนตีนยุ่ม ตีนยุ่มหมู โอ้ ได้วาซาบิเข้าไปซ้อนนึงนี่ซวงวะเลยพี่น้องเลย <laughs> เที่ยสองนะครับผมกินเนี่ยผมว่าซื้อรถ นะเที่ยที่สอง ลอกหนังมามึงดู นะมึงหนังกรอบปะไหนครับมึง ฟังเสียงครับผมนะ ฟังเสียงพูดอ่ะ นี่ครับผม อืม โคตรกรอบอ่ะ งานรอบต่อไป หนึ่งแสน ไม่รู้ว่าตอนไหนจะได้นะ แต่ว่ากะ คิดเพื่อไว้ นะเพื่อมันฮอด เดี๋ยวสีกันนี่นะนี่ นะพี่น้องเมือง นะ เนื้อช้ำๆครับพี่น้องนะครับ นะเนื้อช้ำๆเครื่องเทศครบๆครับผม โอ้ยคือตอนไงเห็นวันเนี่ย อืม อือ อ่า มามา ใส่ตอนนี้ไงเลยพี่น้องไม่ต้องอย่างมากมายดอกนะสำหรับพี่จ่าคือก็แล้วครับนะไม่ต้องอย่างมากมายพี่น้อง น้ำจิ้มนะครับนะน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มมะขามเปียก มันมีความแซ่บความหอมของมันอยู่แล้ว นะครับ
กรอบกรอบ
ใหญ่ครับนะ
กรอบ
เนี่ย กินครับเป็นไงพี่น้องดู เอาวาซาบิปะ ลองวะ
ว้าวว้าว
นะ มันอาจจะเปลี่ยนนะพี่น้อง บ่ว่ากัน โอ้สะใจดี หมูหันมันเนี่ย โอ้หนังไหม จะเฝ้าขวมเด้อ ผมลอกหนังให้มึงพี่น้องเพื่อ มึงครับผม มึงสีสันของหนังครับ นะมึงสีสันของหนัง นี่พับพันยังไง นะพันใส่ แล้วก็จุ่ม จุ่มเข้าไปครับผมนี่มึง จุ่มน้ำจิ้มเข้าไปแล้วก็โซยเลยครับผม มันอาจจะเหนียวเนี่ย
ฟังเสียงครับกรอบบ่กรอบ
ใส่คำนี้เอาเนื้อไป ไอ้ที่เอามองมีกระดูก นี่ครับผมคำนี้ไปเลย นี่ครับ น้ำจิ้มแซ่บเนาะ น้ำจิ้มแซ่บอ่ะพี่น้อง เนี่ย เรียกพี่จ้าว่าจะ เฮ็ดเองหั่นเอง นะ แต่ว่าพอดี พอดีพี่จ้าไม่มีเวลาครับนะเพราะว่าเมื่อนี้ รถแมคโครครับผม รถแมคโครจะไปลอกสระนะครับนะสิไปลอกสระ เดี๋ยวพี่จ้าจะพาไปเบิ้งนะครับเนาะว่า พี่จ้าจะหมานบ่นะพี่จ้าจะไปจอบปลาไหลครับนะเวลาแมคโครมันควันดินขึ้นมานะครับมันจะมีปลาไหล นะพี่จ้าก็เลยเฮ็ดตามคำสัญญาครับพี่น้อง นะก็เลยต้องจัดนะบ่ได้สัญญากับพี่น้องแล้ว ว่าเมื่อนี้จะจัดหมูหัน นะก็เลย ไปเห็นร้านนึงครับผมนะเพิ่นขายอยู่ริมทางครับนะมีร้านเดียวครับผมนะตรง อ่าเซน อุดรหนองคายครับนะมีร้านเดียวนะครับเนาะ ตัวนี้นะครับ ราคาพันห้า ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกเรื่องราคานะ บดย่างเดียวพี่น้อง นะบดย่างเดียว เขาเจ้าเฮ็ดดีครับบ่มีกินข้าวเลย นะบ่มีกินข้าวแล้วก็หมูหมูบ่ค่อยมันครับพี่น้อง นะหมูบ่ค่อยมันหมูกำลังพอดีไหม พูดล่ะ ฟังเสียงครับ น้องฟังเสียง พูดล่ะ กรอบบ่กรอบ อืม เดี๋ยวผู้ลงคนกับสีบ้า นะผมเชื่อเลยว่ามีผู้ลงคนบ้าแน่นอน วาซาบิคือกินหน่อยแท้ ใครพูด ถ้าผู้ที่กินดูๆนะครับเนาะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาพี่น้อง พี่จ่าตั้งแต่เกิดมาเที่ยที่สองครับที่กินวาซาบิแล้วก็กินหลายพร้อมนะช้อนนึงเนี่ยเอาเพียวๆเนี่ย นะครับ พี่จ่าเพิ่งรู้รสชาติที่แท้จริงของมันมื้อนี้แหละมันเป็นรสชาติเค็มๆจากหน่อยพี่น้อง <laughs> นะสุธียนะครั้งแรกที่พี่จ่ากินนะ พี่จ่าบ่ได้แบบนี้นะพี่จ่าผสมซอสเขาเอิ้นซอสอย่างนะซอสโซยุบ่ นะอาจจะซอสโซยุซอสพริกซอสอัน ซีอิ๊วดำอย่างกระยามันครับพี่น้องนะไม่ต้องสนใจมองนั่น อันนี้เทียที่สองนะที่พี่จ่ากินวาซาบินะแล้วก็เพียวๆพร้อมนะถือว่ากัดฟันกินนะ <laughs> ว่าพี่จ่าโอ้เผ็ดอีเดียขึ้นดังเลยแหม ลูกน้องนั่งท่า
เริ่มจะอิ่มละ
จับไปจับไปนะฮะ
เริ่มจะอิ่มละอิ่มละ
กินแล้วบ่ จับจิ้มไหมนะ ไอเอาสีขางมากินกัน โอ้ สะใจ นะ สะใจแฮง กินมาเวิร์ดดอกกับน้องนะตัวเดียว นะมันใหญ่โพด นะ ใหญ่ครับอีดีพี่น้องเลย เครื่องเทศก็หอม เนี่ยผม คำง่ายๆสวยก็ครับ คำง่ายๆสวยก็ เครื่องเน้นๆอ่ะหอม น้องชายบอกว่าเริ่มอิ่มแล้วนะพี่น้อง <laughs> ให้ลูกน้องกินพ่อ นะมันนี่ลูกน้องออกกล้องพ่อมือเนี่ย จากเริ่มอิ่มเลย กินไปเครื่องตัวพี่น้อง เราดูข้างมาเห็นกันมาเนี่ย กินเบิดเครื่องตัว น้ำจิ้มแซ่บเลย นะ สำหรับบรรยากาศวันนี้นะครับนะ อยู่โรงเรียนที่เรานะครับนะเราต้องขอบคุณ นะครับในโรงเรียนบ้านโนนสว่างครับผมนะเป็นโรงเรียนอยู่หน้าบ้านผมนี่แหละแล้วก็เป็นโรงเรียนเก่าผมพี่น้องนะครับนะโรงเรียนบ้านโนนสว่างตำบลจำปามงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับผมต้องขอบคุณหลายๆนะครับนะที่ เอื้อเฟื้อสถานที่ให้พี่จ่าได้มา ถ่ายทำนะตอนนี้เป็นบริเวณสนามเด็กเล่นครับพี่น้องนะ ข้างหลังก็เป็นสนามฟุตบอลนะ นะครับนะสำหรับมื้อนี้ก็เป็นการฉลองหาหมื่น subscribe ย้อนหลังนะครับนะ ตอนนี้ก็ประมาณห้าหมื่นสี่แล้วมั้งนะครับประมาณห้าหมื่นสี่แล้ว นะต้องขอบพระคุณหลายๆครับผมนะต้องขอบพระคุณหลายๆนะครับขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะสำหรับพี่น้องที่ให้การสนับสนุนพี่จ่าอย่างดิบดีนะครับเนาะจ่าบ่มีอย่างตอบแทนดอกนะครับเนาะนอกจากคำว่าคำขอบคุณแล้วก็ความแซ่บนะครับนะที่พี่จ่าได้คัดสรรแล้วก็มานำเสนอให้พี่น้องได้รับชมแต่ละมื้อนะครับเนาะอาจจะมีเสียงหัวเราะบ้างอาจจะมีคำติชมต่างๆนะพี่จ่าก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเนาะสำหรับ ภาพนะครับเนาะแต่ตอนนี้นะครับพี่จ่าใส่เป็นโทรศัพท์คือเขานะครับในการถ่ายใส่กล้องหนาครับผมนะเพราะว่ากล้องพี่จ่านี่มันยังพี่จ่ายังใส่บ่เป็นว่าง่ายๆโลดนะครับเนาะพี่จ่ายังใส่บ่เป็นเดี๋ยวให้พี่จ่า หัดให้พี่จ่าศึกษาดีๆก่อนนะครับเนาะพี่จ่าค่อยจะมาถ่ายทำให้มึงนะครับนะเพราะว่ามันภาพมันชัดกว่ากันอยู่ดอกพี่น้องนะภาพมันชัดกว่ากันเพราะว่าแสงมันยังบ่ได้นะพี่จ่ายังบ่รู้จักตัวปรับแสงอยู่ใส่จังซั่นจังซี่อยู่ใส่นะต้องเข้าใจพี่จ่านะ นะต้องเข้าใจครับผม นะมื้อนี้ผมตั้งใจที่จะให้ลูกน้องมาพร้อม <laughs> นะครับนะตั้งใจลูกน้องมาพร้อมมันก็หูจักความตัวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะลูกน้องกับบ่ปากบ่เว้าครับผมหูจักความอยู่ดอกนะย่างไปย่างมาแล้วก็นะเก็บเศษ กระดูกนะเบิดเรียบร้อยแล้วนะสำหรับลูกน้องนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้คือก็แล้วครับนะเพียงแค่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมนะก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนของพี่จ่าอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วครับผมนะบ่ต้องอีหยังมากมายนะครับเนาะสำหรับมื้อแลงนะครับพี่จ่าบอกเลยว่ามีเมนูเด็ดอีกแล้ว นะมีเมนูเด็ดอีกแล้ว ถ้าติดตามเบิ่งว่าพี่จ่าได้เมนูอย่างพี่จ่าบอกเลยว่าเมนูของป่าครับ นะเมนูของป่า ซึ่งหากินได้ค่อนข้างยาก หรือเปล่านะสำหรับบางคนนะครับเนาะ นะบางคนก็อาจจะหากินได้ง่ายนะครับนะกาถามเมืองคาทาติดตามเมืองนะครับ ว่าเป็นเมนูอย่างนะพี่จ่ายังโมบอกนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ไว้สนิทครับ สวัสดีครับผม